ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เผยภาพล่าสุดโรเบิร์ต สายควันสู้โรคร้าย ผอมซูบกว่าเดิมน้ำหนักลดฮวบ โรเบิร์ต สายควันพักฟื้นร่างกายหลังตรวจพบมะเร็งปอด หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ทางด้านบอลเชิญยิ้มและนักแสดงตลก ได้แถลงข่าว เผยถึงอาการป่วยของโรเบิร์ต สายควัน ว่าตรวจพบเป็นมะเร็งปอด แต่ยังคงให้คีโมไม่ได้ เนื่องจากร่างกายยังไม่ไหว จึงต้องพักงานเพื่อพักฟื้นร่างกายให้แข็งแรงด้านโรเบิร์ตได้เผยว่าตนเองยังสู้ไหวและจะสู้ เพื่อจะได้กลับมาทำงานที่รักอีกครั้ง รวมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ นอกจากนั้นบอลเชิญยิ้มยังเผยว่าจะพาบุคคลหนึ่งที่โรเบิร์ตชื่นชอบไปเจอเพื่อให้กำลังใจ ล่าสุดบอลเชิญยิ้มนั้นได้เผยภาพที่ผ่านโน้ตอุดมแต้พานิชไปเซอร์ไพรส์และเยี่ยมให้กำลังใจโรเบิร์ตถึงบ้าน และยังมีนักแสดงตลกที่หลายคนนั้นไปเยี่ยมให้กำลังใจอีกด้วย โดยทางด้านบอลเชิญยิ้มได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามาครับ ขอบคุณแทนพี่โรเบิร์ตด้วยครับ ขอบคุณเฮียโน้ตอุดมที่มาให้กำลังใจและเซอร์ไพรส์กราบขอบคุณจากหัวใจครับ และขอบคุณอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์ด้วยนะครับ ตลกไทยไม่ทิ้งกัน